ตื่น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  ตื่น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  ตื่น ตื่นเรามาตื่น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  ก็กันเป็นขบวนปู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 น เล่นด้วยกันเต้นด้วยกันร้องด้วยกันวาดด้วยกันสนุกด้วยกัน ฟัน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  ขบวนการฟันน้ำนม
สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน เพื่อนๆพร้อมร้องเพลงหรือยัง
เพื่อนๆ พร้อมท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกหรือยัง
แล้วเพื่อนๆพร้อมเต้นหรือยัง
งั้นก็เพลงมา
งั้นก็เพลงมา
เด็กไทยรักพยัญชนะไทย 44 ตัวให้เราจำได้ขึ้นใจ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายใหญ่ใหญ่สบายจำง่ายจัง คอคนคอละคังงองูจอจานจะลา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  สนุกจังสนุกจริงชอชิงชอช้างซอโซชอเชอ เออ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 ฮ่าฮ่าฮ่าคำกลิ้ง ยอหญิงดอชดาตอปตักทอทา สนุกสนานเฮฮา ภาษาไทย ทอมนโททอผู้เท่านอเนนดอเด็กต่อเต่าทอทุนทอทหาร เด็กไทยชอบอ่านชอบอ่านพยัญชนะไทย ทอทงนอหนูบอใบไม้ปอปลาลันลันลันลาใบใบมากับพอพึ่งฟอฟ้าพอพานฟอฟันพอสำเภา เอ้าพวกเราร้องเสียงดังดังโมมายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนซอสลาซอฤษีซอเสือ อีกสี่ตัวที่เหลือคือหอหีบลอจุลา ออ่างฮอนกฮูกฮูฮู เด็กไทยรักพยัญชนะไทย 44 ตัวไงเราจำได้ขึ้นใจ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆังงองู จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอเชอยอหญิงดอชดาตอปะตักถอฐานทอบนโท ทอพุเท่านอนเนนดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอทงนอหนูบอใบไม้ปอปลาพอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสลาสอฤษีสอเสือหอหีบลอจุลาออ่างฮอนกฮูก ยูฮู44 ตัวยูฮู ฉันรักจังเลย
มาด้วยกันมาสนุกด้วยกันมาร้องเพลง มา กับพยัญชนะประจำวัน พยัญชนะภาษาไทย วันนี้คือใคร
เขาคือตัว
พอ พอ แปลงร่างเป็นแมวน้ำนอนเล่นบนภูเขาน้ำแข็ง อากาศร้อนแบบนี้ถ้าได้ไปเที่ยวภูเขาน้ำแข็งก็คงจะดีทีเดียว ตอนนี้ไปดูรายการดีๆก่อนแล้วกลับมาพบกันครับ
พอภัตตาคาร อยู่บนพอภูเขา ไปเที่ยวมาก็เลยถ่ายภาพมาให้ดู ยูฮู พอภายใน ก็แสนสวยงาม พอภาชนะจานชาม ก็ล้วนเป็นภาพพอภูเขา
ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคใต้
โอ้โอว่องไว เป็นอะไรไปอดหลับอดนอนที่ไหนมา
เราไม่ได้ไปไหนหรอกนะ
แต่ดูขอบตาดำปิดปีเชียว
ก็แค่ต้องตื่นแต่เช้า แล้วก็เข้าไปช่วยงานในสวน ดินที่เตรียมยังไม่ได้พรวน ต้องทำอย่างถี่ถ้วนแครอทจะได้งอกงาม
เราก็คิดอยากจะถามเพราะเห็นสภาพเลอะเทอะดินโคลน
พี่ว่องไวไม่กลัวจะโดนเพื่อนในห้องล้อเล่นหรอคะ
เราเห็นว่าไม่มีอะไรต้องอาย ถึงเราจะแต่งกายเลอะเทอะเปรอะเปื้อน แต่เราคิดว่าเพื่อนๆ ต้องเข้าใจในกระต่ายอย่างเรา ช่วยงานที่บ้านไม่ใช่เรื่องโง่เขลาได้ช่วยและแบ่งเบา พ่อแม่คือสิ่งที่ควร เรานั้นแสนจะภูมิใจ ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือ ภูมิใจที่ได้ทำเพื่อ พ่อแม่ที่รักของเรา ไม่มีอะไรต้องอาย
พี่ว่องไวเท่มาก
พี่ภูมิใจที่เกิดมาเป็นลูกกระต่าย ถึงจะไม่ได้อยู่สบาย อย่างกับเศรษฐี แต่พี่ภูมิใจในสิ่งที่มี ภูมิใจในสิ่งที่ทำ จะต้องตื่นเช้าทุกวัน ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ถึงจะตัวมอมแมมกว่าใคร แต่ใจกระต่ายไม่มีมอม
เท่ที่สุด
เราภูมิใจที่มีเพื่อนอย่างว่องไว
หนูก็ภูมิใจที่มีพี่อย่างพี่ว่องไว
และเราก็ภูมิใจที่ได้มีเพื่อนที่เข้าใจชีวิตของกระต่ายว่องไวนี้ ดีจริงๆ
แต่เราว่าตอนนี้ไปเช็ดหน้าเช็ดตาก่อน ถึงใจจะไม่มอม แต่ก็ควรรักษาความสะอาดซะหน่อย
จะได้หล่อทั้งข้างนอกข้างใน
มันแน่นอนกระต่ายหล่ออยู่แล้ว เดี๋ยวมานะน้องรัก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นแก้วค่ะ ภูมิใจคือ ทำให้ผู้ใหญ่มีความสุข หนูสอบได้พ่อแม่ก็จะดีใจและภูมิใจในตัวหนูค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องณดาค่ะ ภูมิใจก็คือ น้องณดาเล่านิทานได้อันดับหนึ่ง คุณแม่ส้มน้องณดาก็ภูมิใจค่ะ
สวัสดีครับ ผมเบฟครับ ภูมิใจก็คือถ้าผมสอบได้ที่หนึ่งคุณพ่อก็เคยบอกผมว่าพ่อภูมิใจในตัวเบฟครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเอเทนครับ ภูมิใจคือ ผมภูมิใจที่ได้แบ่งของให้เพื่อนครับ
อัคคีภัย ธรณีพิบัติ วาตภัย อุทกภัย
สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่เอมีผลงานที่แสนน่ารักมาอวด นี่ก็คือผลงานแสนน่ารักของน้องต้นข้าวค่ะ วาดพี่เอมแหลมคมว่องไว นุ่มนิ่มมาให้น่ารักมากเลย ขอบคุณน้องต้นข้าวมากๆเลยนะคะ ทีนี้ก็ได้เวลามาสนุกกันต่อกับตัว พ่อ พ่อ ภาษา ภาษาในโลกนี้มีมากมาย เราเป็นคนไทย เราพูดภาษา ไทย แต่ตอนนี้พูดภาษาเดียวไม่ได้แล้ว เราต้องรู้ภาษาอื่นๆด้วย ยิ่งรู้เยอะ ยิ่งดีค่ะ มาค่ะ มาสนุกกับการนับตัวเลข 1 ถึง 10 เป็นภาษาต่างๆกัน เริ่มจาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
ทีนี้มานับเลขเป็นภาษาจีน 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。
ทีนี้ถูกใจพี่เอ็มเลย มานับเลขไทยกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 ถึง 10 เหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน พูดก็ไม่เหมือนกัน การเรียนรู้ภาษาเนี่ยเป็นการท้าทายความสามารถของเด็กๆมากเลย ใครพูดภาษาอะไรได้บ้าง เขียนมาเล่าให้พี่เอ็มฟังบ้างนะคะ
หนูน้อยนักสะกด สวัสดีครับผมเบบครับ พ่อ ปู ภู ขอ เอา เขา ภูเขา
พอ
แปลงร่างเป็นกุ๊กถือภาชนะจานชามมากมาย
ภาชนะเป็นสิ่งที่เราเอาไว้ใส่สิ่งต่างๆ อาจเป็นข้าวของหรืออาหารก็ได้ ขอแค่สามารถใส่อะไรลงไปได้ เราเรียกว่าภาชนะครับ ตอนนี้พักสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
พอภูมิแพ้ ผมเป็นภูมิแพ้ ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่เห็นใจ คนเป็นภูมิแพ้ ฮัดใช่
พอภูมิใจเราได้จักรยาน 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 ขี่จักรยานสองล้อได้ พอภูเขาสูงใหญ่มหึมา พอภูเขาสูงใหญ่มหึมา เราอยากปีนขึ้นเขาสูงใหญ่มหึมา
ลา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  สี่สหายอักษรต่ำ ช้างลากซุง ยุงท้องเฟอ ควายนั่งเมอ พี่หูว่าง่าย สี่สหายสี่สหายอักษรต่ำก็จำกันเอาไว้ สี่สหายสี่สหายอักษรต่ำ ก็จำกันให้ได้
เพื่อนในจินตนาการของฉัน ภสำเภา พอสำเภาของหนูกลายเป็นหมวกให้ปันปัน ปันปันไปทำอาหารกับมุกด้วยกัน ไปเล่นตุ๊กตาด้วยกัน ไปขี่จักรยานด้วยกัน นี่คือปันปันของหนูและเพื่อนเพื่อนมี เพื่อนเหมือนหนูไหมคะ
เวลาเห็นเพื่อนๆเล่นกับเพื่อนในจินตนาการแล้ว นุ่มนิ่มมีความสุขทุกที ก็มันทำให้เรารู้ว่าเราสามารถจะสนุกมีความสุขได้ทุกเวลาจริงไหมคะ ตอนนี้ไปดูรายการดีๆ แล้วกลับมาพบกันค่ะ
พร้อมหรือยัง เรามาเล่นกัน ก็เกมพี่หมีชวนน้องๆมาเล่นก็เกม เล่นแล้วก็กระตือรือร้น เรามาเล่นเกมให้กระตือรือร้น
ใช่ค่ะ
อ้าวมาแล้วทักทายน้องๆก่อนครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงภารกิจพาน้องออกมาเล่นในรูปแบบของซุปเปอร์ฟันน้ำนมนั่นเองนะครับวันนี้โอ้โหพี่กระต่ายตั้มมาสร้างความคึกคักให้กับเกมเหมือนเดิม
สวัสดี ภารกิจพาน้องออก ซุปเปอร์ฟันน้ำนมใช่ครับ ใช่ครับแต่เรายังไม่บอกด่านฮะ เราไปดูหน้าตาของซุปเปอร์ฟันน้ำนมของเราก่อนเลยครับ
ไปเลย
คนที่หนึ่งน้องตองหนึ่งเป็นที่หนึ่งในทุกด้าน คนที่สองน้องแยมยิ้มแย้มแจ่มใส คนที่สามน้องฟองฟองตะลุบตุ๊บปอง ด่านที่น้องๆจะต้องพิชิตในวันนี้คือตะลุยเลข1 ถึง 10ฝ่าเขาวงกตลึกลับ ซิกแซกมหาการ และด่านไฮไลท์ของเราในวันนี้คือพอภาพภูเขา และสุดท้ายพิชิตเนินสูงกดกริ่งเป็นอันจบเกม
ไปเลยครับ
ตองหนึ่งออกตัวมาแล้วนะครับเหยียบตัวเลข1 ถึง 10เป็นการ warm up ในวันนี้แล้วก็พุ่งตัวเข้าไปในเขาวงกตลึกลับครับมันจะลึกลับสักแค่ไหนเนี่ยมาดูกันว่าน้องตองหนึ่งอ้าวหาทางออกเจอซะแล้วรวดเร็วจังเลยครับแล้วก็มาที่ด่านวิ่งซิกแซกมหากาฬครับแล้วก็มาที่ไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับพอภาพภูเขาตองหนึ่งต้องต่อภาพภูเขาแล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วมากสุดท้ายพิชิตเนินสูงกดกริ่งจบเกมไปอย่างง่ายดายครับ
โอ้โห
พร้อมแล้วก็ไปเลยครับ
และคนที่สองของวันนี้น้องแยมออกตัวมาแล้วนะครับ9เหยียบตัวเลข1 ถึง 10ของเราแบบเหยียบโดนบ้างไม่โดนบ้างน้องแยมไม่ซีเรียสไม่เป็นไรครับเข้ามาอยู่ในเขาวงกตลึกลับน้องแยมก็ต้องซีเรียสบ้างแหละครับเพราะว่าจะหาทางออกเจอหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องลุ้นกันต่อไปลุ้นต่อไป สุดท้ายน้องแยมก็หาทางออกมาได้ครับเดินงงๆเกาหัวมาแล้วก็ เดินผ่านด่านซิกแซกมหากาฬของเราไปแบบพี่มีปวดใจเหลือเกินครับน้องแยมก็ได้มาถึงไฮไลท์ของเราพอภาพภูเขาแล้วก็ต่อเสร็จอย่างรวดเร็วสุดท้ายพิชิตเนินสูงกดกริ่ง
กดแรงๆเลยนะกดกริ่งให้เสียงดังเลยครับ โอเค
ไป
ซุปเปอร์ฟันน้ำนมหมายเลข3ของวันนี้คือน้องฟองฟองนะครับ เหยียบตัวเลข1ถึง10 จนครบ แล้วก็พุ่งตัวเข้ามาในเขาวงกตลึกลับของเราครับ โอ้โห หาทางออกได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับฟองฟอง แล้วก็วิ่งซิกแซกมาหาการครบทุกกรวยครับ มาถึงด่านไฮไลท์ในวันนี้พอภาพภูเขาครับ น้องฟองฟองจะต้องต่อภาพภูเขาที่เราเตรียมเอาไว้แบบเยอะแยะมากมาย หลากหลายภูเขาเลยนะครับ สุดท้ายต่อเสร็จก็พิชิตเนินสูงแล้วก็กดกริ่งจบเกมได้เลยครับ
โอเค เก่งมากค่ะ และสำหรับน้องๆ คนไหนนะครับที่อยากจะมาร่วมประสบการณ์แบบเพื่อนๆซุปเปอร์ฟันน้ำนมในวันนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เขียนจดหมายหรือว่าโพสต์แนะนำตัวนะครับ มาได้ตามที่อยู่นี้เลย
รายการขบวนการฟันน้ำนม สถานีโทรทัศน์ไทย PBS เลขที่ 145 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร 10210 หรือโพสต์เข้ามาทาง Facebook Page ของเรา ขบวนการฟันน้ำนม
วันนี้หมดเวลาของพี่มีพี่กระต่ายตั้มแล้วก็เพื่อนๆซุปเปอร์ฟันน้ำนมทั้ง 3 คนแล้ว พวกเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย บายครับ
อะไรเอ่ย อะไรอ่ะ อะไรล่ะ อะไรนะ สนุกจัง
นุ่มนิ่มภูมิใจ ที่เกิดมาเป็นตัวนิ่มที่ไม่เหมือนใคร
ว่องไวภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นกระต่ายไทย
แหลมคม ภูมิใจ ที่ได้เป็นเพื่อนกับทุกๆคน
ภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจที่มีเพื่อนน่ารัก ภูมิใจที่มีคนรัก มีความสุขที่สุดเลย ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ